สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ฟิล์มก็คือสั่งของมาจากในแอปส้มให้น้องฟิวนะคะ ก็คือเป็นของแต่งห้อง
ใช่แล้วแล้ววันนี้นะคะ เราได้มาทั้งหมด 3 อย่างด้วยกัน
ใช่ มาดูกันสิว่าจะเอามาวางส่วนไหนในห้องน้องฟิวนะคะ
ใช่เพราะว่าห้องน้องฟิวมันก็ค่อนข้างที่จะเล็กนะคะทุกคนเล็กกว่าห้องพี่ฟิล์มแล้วดูของตอนนี้ก็คือเยอะแล้วนะ
แต่ว่าเราสั่งมาแล้วเราก็เลยอยากจะเอามาใช้ให้ทุกคนได้ดูกันว่าเอ้ยสั่งมาแล้วเนี่ยมันใช้ได้จริงไหม
ใช่ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง
ใช่
โอเคงั้นอันแรกเอาเป็นแบบเป็นห่ออย่างนี้ก่อนละกันนะคะ ทุกคน
ได้ อันนี้จำได้ว่าเป็นโปสเตอร์ที่ฟิลอยากได้ก็เลยสั่งมานะคะ จะมาแต่งห้อง
อันนี้น้องฟิวขอฉีกเลยละกัน
ใช่
นี่จะติดตรงไหนก่อนดีกว่า นี่คือตอนนี้ห้องนี่คือแน่นมากเลยนะ
เยอะแยะ
เอาจริงๆดูดิ
กำแพงยังว่างแปลว่ายังติดได้อยู่
ได้อยู่
โอ้โหดูในห้องน้องฟิวนะครับ คือแน่นจริงนะครับ
ของเยอะไง
โอ้โหแล้ว
อบอุ่นอบอุ่น
อันนี้
ไม่ใช่น้อยๆนะเยอะเลยนะ
สั่งมาให้2แบบกับสติกเกอร์ที่เอาไว้ติดผนัง
โอ้โหอันนี้คือ นี่ก็จะมีเป็นสติกเกอร์แบบสีแบบมินิมอลนะคะแล้วก็มีโปสเตอร์
นี่ไง สีเดียวกันกับกระโปรง
เกี่ยวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวแพ็คนี้แกะให้
ปึ๊บแกะมาแล้วเป็นรูปแบบนี้นะคะทุกคน เป็นแบบดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะ
นี่มีสติกเกอร์แถมไปด้วย นี่แนวนี้แนวนี้ ฟิลส่งมาฟิล์มก็กดสั่งไปนะคะ นี่ต้องแนวนี้ปะ
ใช่นี่มันจะเป็นสีแบบอุ่นๆหน่อยอันนี้โทนเย็นอะไรเงี้ย
อันนี้เขาเอาไว้ทำอะไรก่อน
เป็นโปสเตอร์โปสการ์ด
แปะผนังห้อง
อ๋ออย่างนี้แปะนี้ได้
แปะห้อง
ใช
แปะกับตู้เสื้อผ้าก็ได้ผนังจะได้ไม่เสียหรือว่าใครมีเป็นอะไรนะกาวดินน้ำมันที่เป็นก้อนๆอันนั้นก็คือจะไม่กินผนังเหมือนกันก็แปะได้
่
แต่ถ้าสติกเกอร์อาจจะแบบต้องแปะพวกตามตู้เสื้อผ้า
ใช่เฮ้ย
ได้มา2เซต
แต่เราฟิลชอบเซตนู้นมากกว่า
งั้นเซตนี้เก็บไว้ก่อน
นี่อันนี้จะเป็นแบบสีโทนเย็นๆอะไรเงี้ย
จริงๆเอามาเป็นของแถมให้ลูกค้าก็ได้ น่ารักดี
แต่เนี้ยเราเอามาแต่งห้องไง
ก็ได้เหมือนกัน
โอเค
ไหนลองติดให้พ่อดูหน่อย ประมาณไหน
เอาสติกเกอร์อันเล็กละกันเอา
อันเล็กหน่อยตรงนั้นก็
ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ฮึบ
เลือกลายก่อน
ขอเลือกก่อนมันมีหลายๆนี่ เอาสองอันนี้ก่อนละกันนะคะทุกคนมาติดฝั่งนี้มา
ได้ แล้วคือแพ็คหนึ่งได้เยอะมาก
อันนี้มันน่าจะแนวตั้งไหมทุกคนเนี่ยอะไรแบบนี้
ติดหน้ากระจกก็ได้เวลาถ่ายรูปกับหน้ากระจกก็สวย
ติด เนี่ยติดข้างๆอะไรแบบนี้เดี๋ยวน้องฟิวขอติดทีละอันก่อน ฮึบเอาสติกเกอร์สีนี้ละกัน ติง
ได้ปะ
ได้นี่ได้แล้วสติกเกอร์อันเดียวก็อยู่แล้วนะ น้องฟิวก็ติดอันนี้อีกอันหนึ่งละกัน จึ๊บ
ตู้เสื้อผ้าจะได้ไม่โล่ง
ใช่จะได้ดูแบบมีสีสัน
เฮ้ย ระหว่างน้องฟิวติดฝั่งนั้นนะ
ว้ายอย่าเข
มาดูฝั่งนี้ดีกิว่า
นอ้า
คืออะไรอ่ะพี่ฟิล์ม
อันนี้จากที่น้องเขียนเลยลดน้ำหนักนะคะปฏิบัติการลดน้ำหนัก
แต่ก็ลดไม่ได้สักที
ก็กินอย่างเงี้ย
แล้วก็แปะไปนี่
โอ้โห เดี๋ยวถามฝั่งนี้หน่อยสรุปลงไหม
<laughs> ไม่ลง
<laughs> แล้วขึ้นไหม
ติดไว้เป็นฟิลขึ้น
<laughs>
บ้าไม่ใช่ละ
ไม่ลงแต่ขึ้น
ไม่รู้ว่าติดไว้เพื่ออะไรต้องบอกว่าปฏิบัติการเพิ่มน้ำหนัก
อ่ะขอดูหน่อย
นี่ ติดแล้วจะเป็นประมาณนี้
น่ารักนะ
น้องฟิวขออีกแผ่นหนึ่งเลยค่ะเอาแบบลายอะไรก็ได้ติดตรงนี้สักอันหนึ่ง
อะไรอะไรก็ได้
ให้กระจกมันแบบ ไม่โล่งไม่เอาเอารูปนี้ดีกว่า
เอา แล้วบอกรูปอะไรก็ได้
เออ
อะไรอะสุชารัตน์สรุปเลือกเอง
รูปนี้ดีกว่าภาษาจีนภาษาเกาหลีภาษาอะไรไม่รู้ติดไว้
อ่ะมาดู
นี่ พี่ฟิล์มมันได้อะเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นอันแรกนะคะเป็น feel แบบโปสการ์ดนะคะเอามาติดแต่งห้องอะไรประมาณนี้
ต่อไปชิ้นนี้เลยไหมชิ้นนี้เลยไหมเดี๋ยวพี่แกะให้
อันนี้พี่ฟิล์มดูแบบดูตื่นเต้น
คือฟิล์มก็สั่งมาจะเอามาถ่ายคลิปให้ดูเหมือนกันแต่ว่าของยังไม่มาส่งนะคะฟิลมาส่งครบแล้วอะ
ใช่ค่ะน้องฟิวสั่งไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสั่งอะไรมาบ้างจำไม่ได้เหมือนกัน
พี่จำได้ว่ามันมีชั้นไม้แต่อันนี้ไม่มั่นใจ
อันนี้คือ
อ่ะ สั่งอะไรไว้อะ
อะไรอะโฟมเหรอ
เออรู้แล้วว่าเป็นโฟมอ๋ออันนี้ต้องประกอบนะฟิล
อันนี้คืออะไรนะ
โคมไฟทิวลิป
อ๋อใช่ที่น้องฟิวสั่งไว้แล้วแบบวางไว้บนหัวเตียงเห็นแบบเห็นในรูปอะไฟมันสว่างมาก
ต้องประกอบนิดนึงอะแต่ว่าเขาแถมฐานให้ด้วยนะ
ดูดิดึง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 อย่างเงี้ย
เออมันสวยอันเนี้ยฟิล์มดูมาราคา100 กว่าบาท นี่เขาก็จะมีเป็นดอกทิวลิปคือเราอ่ะต้องประกอบแค่แบบว่าเอาตัวดอกไม้กับตัวใบไม้เขาอ่ะใส่เข้าไปในไฟ แล้วก็ตรงหินพวกเนี้ยก็คือเอามาละเลงแปะตรงนี้
ก็คือเป็นงานประกอบ
อ่ะ เออ
อ่ะล้อมลุย
อย่าไปหน่อยอย่าไปหน่อยที่มันกิน อึ๊บ
มีโต๊ะไม่ทำโต๊ะด้วย
ตอนนี้นะคะเราเดี๋ยวก็กำลังประกอบโคมไฟของเราอยู่นะคะเราที่แปลว่าพี่ฟิล์มทำคนเดียวซื่อๆนะคะเย่
ก็คือมันต้องพันลวดก่อนทุกคน แล้วก็เดี๋ยวใบไม้ติดข้างล่าง
อยากติดหิน
เออรอเลยได้ติดแน่
ห้องน้องฟิวรกไปไหมระหว่างที่พี่ฟิล์มทำมาดูห้องน้องฟิวกันหน่อยดีกว่ามาเร็ว
โลกแต่ว่าถ้าเอาพวกนี้ออกใช่ไหมถ้าเอาชั้นออกน้องฟิล์มก็จะไม่มีที่วางอย่างอื่นก็เลยเอาออกไม่ได้
หรอ เฮ้ยได้ข่าวเดี๋ยวนี้เรานี่มาสะสมพวกนี้แทนของเล่นแล้วเหรอ
beauty blogger ใดๆ
beauty blogger ท่านหนึ่ง
ลิปล่าสุดที่ทำลงคลิปไปก็คือเต็ม
อุ้ย นี่อะไรอ่ะฝุ่น
ว้ายอะไรอ่ะ
ทำไมไม่เช็ดห้อง
ไม่ได้ใช้ไงก็เลยฝุ่นเกาะจริงๆมันของพี่ฟิล์มนะ
นั่น
จริงๆอ่ะมันเป็น palette ของพี่ฟิล์มอันใหญ่ยักษ์อ่ะ
วันนั้นบอกว่ายืม
ใช่ยืมแล้วก็อยู่ห้องนี้ยาวเลยยังไม่ได้คืนสักที
ฟิล์มก็ไม่ได้คืนสักทีสอง
นั่นแหละ
ห้องฟิลก็คือไม่ได้ใหญ่มากนะครับ
ใช่แต่ว่ารกมาก
ใช่
ดูดิเหมือนพวกนี้ใช่ไหมถ้าน้องฟิลไม่เอาแบบถ้าไม่เอาชั้นมามันก็จะไม่มีที่วางจะไปอยู่ห้องแม่
ขอกันใกล้หน่อย
ตรงนี้ก็ดีไกล
คือไหนตรงนี้อ่ะตรงนี้
ยังรกอ่ะ
นี่ไก่
อุ้ย ฟิว
ฟิล์ม
กัน
ทิชชู่
ทิชชู่เร็วเร็วเร็ว
อันนี้คือเราต้อง DIY เอานะครับ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ฟิล์มจัดการนะ
อือหือ
เดี๋ยวไกลพัง นี่นะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยก็ใกล้เสร็จแล้วหมายถึงใกล้ต่อทิวลิปกับไฟเสร็จแล้วนะคะทุกคนแต่อย่างอื่นยังไม่เสร็จ
ใช่ แต่คือมือฟิล์มอะแห้งละ นึงนะ นี่
จบแค่นี้ได้ไหม
ดู
อันนี้น่ารักนะสวยดี
ฟิล์มเริ่มเหนื่อยแล้วทุกคนดูนิ้วฟิล์ม อ่ะ มาต่อถ้าฟิลทำเองคิดว่าทำได้ปะ
พ่อว่านะถ้าฟิลเนี่ยเก็บของให้เรียบร้อยแล้วทำห้องแบบสไตล์มินิมอลนะพ่อว่าน่ารักนะ แต่ตอนนี้คือแบบโอ้โหพ่อนั่งดูอยู่เมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย
ขนาดวัสลีนยังมีฝุ่นอะ
ไม่ดูแลเลยเราอะ
ไม่แต่เคยส่งรูปให้แม่บอกว่าอยากได้ที่มันเป็นแบบว่าเป็นฟูกมันไม่เรียกฟูกไหมมันเป็นเตียงอย่างเดียวได้แหละแต่ว่ามันเป็นแบบเตียงหนาๆนิ่มๆอ่ะแล้วก็วางไว้อะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนตรงนั้นเป็นแบบชั้นเล็กๆอะไรเงี้ยแบบเตี้ย
เหมือน topper
เพราะว่านอนตกที่นอน
ๆไม่ตกเดี๋ยวนี้ไม่ตก
เดี๋ยว
เอาแสดงว่าเมื่อก่อนตก
ใช่ แต่ว่าแบบอยากได้แบบนั้นมันเป็น feel แบบจะได้จัดห้องใหม่ให้มันแบบน่ารักน่ารักปุกลุกอะไรเงี้ยเตี้ยๆสั้นๆน่ะเห็นเหมือนแบบตาม TikTok ที่เขาแต่งกันน่ะน่ารักมาก
นี่เลยนะครับตอนนี้พี่ฟิล์มกำลังจัดอยู่นะครับ
ใช่
ใกล้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราจะวางเป็นขยุมขยุมก่อนโอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ฟิล์มฝ่าฟันมันนานนะคะ ไอตรงไฟที่มันเหลือเราก็จะพันๆงี้ส่วนใบไม้ก็พันตามนั้นแหละค่ะทุกคน ติดไป เปิดไฟนี่
เย
ฟิลปิด้ไฟดูแล้ว
เฮ้ยแต่มันน่ารักนะแต่มันทำยากนิดนึงไอ้น่ารัก
เฮ้ยสวยอยู่อะฟิล
ฟิลไม่ขอค่าประกอบ
วิ่ง วิ่งไม่มี
ถือ
น่ากลัว
ทิวลิปที่ทำมาน่ารักน่ารักน่ากลัวแล้ว
อ่ะ ไหนขอดูใกล้ๆหน่อย สวยอยู่นะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่2นะครับที่พี่ฟิล์มประกอบให้ใช่
คุ้มไหมเนี่ย
ใช่น้องฟิวก็จะวางไว้นี่เลย
ไหม อ่ะเปิดไฟค่ะ
ต่อไปเอากาวออกก่อนเดี๋ยวชิ้นต่อไปเนี่ยใครต้องประกอบเนี่ยพูด
ชิ้นนี้เราอาจจะทำโชว์ๆก่อนเพราะว่าน่าจะไม่ได้ติดจริงๆเพราะมันอาจจะติดยาก
ใช่ต้องเจาะบ้านนะครับ
คอนั้นเนี่ยค่ะ
อ่ะมาเดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่า
อันนี้หนักสุดใหญ่สุดอะไรสุด นี่เดี๋ยวให้ดูรูปก่อน มันจะเป็นแบบนี้ประกอบมาแล้ววางบนโต๊ะ
วางได้หลายแบบเลยนะ
อ๋อวางตรงนั้นก็ได้อะดี
ใช่แต่ของเต็มไม่รู้เหมือนกันจะวางยังไง
ใช่ วางได้มันวางก็ซ้อนขึ้นมาตรงนี้ไงเอาตรงเนี้ยมาวางไว้ในชั้น
อ่ะได้
แผ่นก็ประมาณนี้
นะ เดี๋ยวประกอบให้
โอเคเดี๋ยวพี่ฟิล์มประกอบให้
ประกอบง่ายมาก
ปึ๊บ ก็คือข้างในก็มีพวกไขควงให้มีน็อตให้เนาะ
อันนี้ก็จะเป็นช่วงแบบสั่งของมาตกแต่งห้องนะครับ ลกห้องเปล่า
ลบห้อง
ชิ้นนี้ดูแล้วไม่ยากนะแค่ขันน็อตเองนะ
ใช่แต่ถ้าฟิลทำก็ยากเหมือนเดิม มาอันนี้คือมันใส่น็อตแค่ชิ้นละ4ตัว มันมีสอง
แล้วก็สองอันนี้
ใช่มันมีทั้งหมด2ชิ้นเราจะวางไขว้แบบไหนก็ได้จะวางซ้อนกันเพื่อประหยัดเนื้อที่หรือว่าจะเอาแยกออกมาให้มันกว้างขึ้นแล้วก็วางของได้เยอะขึ้นก็ได้
อ่ะตอนแรกแบบบอกผิดไงนึกว่าเอาไปเจาะผนังฝั่งโน้น
ใช่ลืมเพราะว่าตอนแรกเราฟิลเลือกอันนั้นแต่ว่าลืมไปว่าเปลี่ยนเป็นอันนี้
สั่งเองนะเนี่ย
ใช่ลืม สั่งไว้นานแล้วไง
สรุปนี่ห้องน้องฟิลแต่พี่ฟิล์มทำให้
ใช่
แล้วตัวเองทำอะไรเป็นมั่ง
จริงๆมันทำได้แต่ว่าฟิล์มทำไปหมดแล้ว
พ่อไม่เชื่อ
ถ้าทำเองอย่างมันก็นานไง
เหรอ2 วัน
เกิน
เดี๋ยวให้พี่ฟิล์มประกอบให้นะครับใกล้เสร็จแล้วนะ
แล้วก็เอามาต่อกัน
ใช่
เดี๋ยวหน้าที่การเรียงว่าแบบประกอบร่างกันมันเป็นไงเดี๋ยวจะให้ฟิวทำให้ดู
หาแผ่นกันแผ่นมันอยู่ไหนนะ
ให้ดูแผ่นด้วย
อุ้ยคู่มือหาย
เออหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
อยู่กับฟิล์ม เดี๋ยวอย่าเดี๋ยวให้ฟิววางให้ดู คนสั่งต้องรู้ดิว่าหน้าตามันเป็นไง
เลื่อนแชทพี่ฟิล์มก่อน
เสร็จแล้ว อ่ะงงดิงงดิ
เอามาฝั่งนี้สิ
เอายังไง
มันประกอบแบบไหนก็ได้จริงๆ เนี่ยแบบนี้ก็ได้เออดีติงนิง
ดู
แบบนั้นแหละแล้วก็ดึงสไลด์ออกหรือเปล่า
ใช่แล้วก็ดึงสไลด์ว่าเรานี่จะเอากี่ช่องแค่นี้เอง
อ่ะฟิวไปจัดแล้วได้แล้ว ตอนนี้น้องฟิวกำลังงงอยู่นะจัดไปจัดมานี่เอ๊ะมันก็รกเหมือนเดิม แต่เพราะว่ามันเพิ่มพื้นที่วางของได้นะ
พยายาม ข้างบนไงกับตามร่อง
ใช่ ก็ได้นะเพราะว่า
ไม่ราคาไม่แพงไง
อันนี้เท่าไหร่นะพี่ฟิล์ม
129 บาทหรือ26 บาทนี่แหละ
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
ร้อยต้น
อ่ะก็นี่แหละทำคลิปแบบ ซื้อของมาตกแต่งห้องนะครับก็ได้มา3ชิ้นใช่ไหม หนักสุดน่าจะเป็นชิ้นนี้แหละเพราะมันต้องแบบประกอบไง
ดูมือฟิล์มดิ เดี๋ยวไป
แล้วเดี๋ยวห้องพี่ฟิล์มมีไหม
มีสั่งมาแล้ว3ชิ้นก็เป็นของที่ฟิล์มคิดไว้แล้วว่าฟิล์มจะวางไว้ตรงไหนเดี๋ยวรอของมาถึงเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูต่อ
ได้ครับอ่ะมาฝั่งนี้ ได้ไหมฟิล
ได้แล้ว
เอ้ยมันดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะ
พอดี
หมดหรือยัง
มาแล้ว
หมดแล้ว
ไหนเขาดูหน่อยเอ้ยก็ได้อยู่นะ
โอเคค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นของแต่งห้องนะคะของน้องฟิวทั้งหมด3ชิ้นที่ได้สั่งมาจากแอปส้มนะคะเป็นไงบ้าง
ถ้าเราฟิลชอบมากที่สุดนะจะชอบเป็นนี่โปสการ์ดอันนี้ทุกคนคือมันแบบได้เยอะมากนะดูก็คือสามารถแต่งได้ทั้งห้องเลย
จริงแล้วอยากจะบอกว่าราคาไม่ได้แพงนะคะก็คืออย่างโปสการ์ดเนี่ยแพ็คหนึ่งแบบก็หลักสิบนะอย่างอันนั้นก็ 100กว่าบาท อันนี้ก็100กว่าบาทเหมือนกันแต่อันเนี้ยจะแพงสุดเพราะว่ามันเป็นงานฝีมือด้วยนะคะแล้วก็มาเป็นเซต
ใช้งานละเอียด DIY
อันเนี้ยร้อยแบบร้อยกลางๆอ่ะเกือบ200แต่ว่าไม่ถึง
ใช่ก็คืออันนี้นะคะ ก็จะเป็นของแต่งห้องของน้องฟิวแล้วก็จะมีของพี่ฟิล์มด้วยก็รอดูนะคะ ว่าของพี่ฟิล์มมีอะไรบ้าง
ใช่เราชมคลิปกันด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะแล้วก็คลิปหน้านะคะเพื่อนเนี่ยอยากให้พวกเรานะคะ สั่งอะไรมารีวิว หรือว่าสั่งอะไรแบบมาให้รีวิวให้ดูนะคะ ก็อย่าลืมเม้นไว้นะคะทุกคน
ใช่
งั้นสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย